เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค ต่อมาข้อสามเขาบอกว่ากำหนดรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน A B C D ดังรูป จงหาเวกเตอร์ที่เท่ากับเวกเตอร์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้ อ่ะ เขากำหนดเจ้านี่มา ฟึบ อ่ะ เดี๋ยวพี่เลื่อนตรงนี้ออกไปนิดนึง ฟึบ ประมาณนี้แล้วกัน จะได้เห็นรูปและเห็นคำถาม เนอะ อ่ะ ประมาณนี้ โอเค โอเค เขาถามว่าเวกเตอร์ เอ บี เนี่ยเท่ากับอะไร อ่ะ ก่อนอื่นเราก็มาดูก่อนว่า เอ บี คือด้านนี้ถึงด้านนี้ อ่ะ ปลายเนี่ยมันอยู่ที่ B ดังนั้นมันก็ต้องเท่ากับด้านคู่ขนานของมันคือ ดี ซี อ่ะ แล้วเรามาเช็คก่อนว่าปลาย ปลายของไอ้เวกเตอร์ ดี ซี เนี่ยใช่ C หรือเปล่า อ่ะ หัวลูกศรเนี่ยปลายลูกศรเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ใช่ โอเค ดังนั้นพี่ก็จะบอกว่ามันเท่ากับเจ้า ดี ซี อ่ะ เวลาเขียนเวกเตอร์เนี่ยให้เขียนแบบ เออ มีหัวขึ้นมาตรงนี้นิดนึง มีจะงอยขึ้นมานิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นอะไรนะ เจ้าเส้นตรงส่วนของเส้นตรงเทือกๆนั้นใช่ไหม เออ ต่อไป อี ดี อี ดี ฟึบ ฟึบ ตรงนี้ใช่ไหม ปลายอยู่ที่ D อ่ะ ก่อนอื่นคือเราต้องจำสมบัติของเจ้าสี่เหลี่ยมด้านขนานให้ได้ก่อน คือเจ้าสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ย มีเส้นทแยงมุมสองเส้นใช่ไหม บี ดี และ เอ ซี อ่ะ เจ้าเส้นทแยงมุมแต่ละเส้นเนี่ย พอตัดกันใช่ไหม มันก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน คือในแต่ละเส้นอ่ะนะ คือเจ้า เอ อี จะเท่ากับเจ้า ซี อี อ่ะ เจ้า บี อี จะเท่ากับเจ้า อี ดี แต่ว่า อ่ะ เห็นไหม แต่ละเส้นเนี่ยไม่เท่ากันนะ หนึ่ง อ่า เจ้าหนึ่งขีดจะเท่ากับเจ้าหนึ่งขีด เจ้าสองขีดจะเท่ากับเจ้าสองขีด อ่ะ เจ้า อี ดี เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวมันจะไปเท่ากับเจ้า บี อี ถูกไหม เพราะมันเท่ากัน อ่ะ ดูทั้งขนาดและทิศทางตรงนี้ บี อี โอเค ปลายมันอยู่ที่อะไร ปลายมันอยู่ที่ E ไง พี่ก็บอกโอเค ได้ เพราะมันชี้ไปทางทิศเดียวกันเลย ถูกปะอ่ะ สุดท้าย ซี บี ซี บี พี่ก็บอกว่า อ่ะ ซี บี มันคือชี้ลงมาตรงนี้ ถูกปะ ซี บี มันชี้ลงมาตรงนี้ ด้านคู่ขนานของมันคือเจ้า เอ ดี แต่ว่าประเด็นคือลูกศรเนี่ยมันชี้ขึ้นอยู่ พี่ก็บอกว่า อ่ะ ไม่ได้ มันก็ต้องชี้ลงมาเหมือนกัน ดังนั้นพี่ก็บอกว่า อ่ะ งั้นก็สลับให้มันซะสิ เป็น เอ ดี เออ อ่ะ ดี เอ โทษที เจ้า ดี เอ โอเคไหม สลับเจ้า เอ ดี ฟึบ ฟึบ ก็ใส่ลบให้มัน มันก็สลับทิศทันที เจ้าหัวลูกศรก็จะมาอยู่ตรงนี้ กลายเป็น เอ ดี ฟึบ อ่ะ ใช่ไหม เออ พี่พูดผิดแล้ว กลายเป็น ดี เอ โอเคเนอะ เออ อ่ะ เผื่อใครนึกภาพไม่ออกเนอะ ฟึบ เนี่ย เอ ดี มันอย่างนี้อยู่ใช่ไหม แล้วถ้าสมมติเราอยากให้มันกลายเป็นเจ้า ซี บี แบบเนี้ย พี่ก็แค่สลับไง เป็น เป็น ดี เอ โอเคเนอะ เก็ตปะ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ต่อมา มาดูกันต่อที่ข้อ สามจุดสี่ อ่ะ ลบ ซี บี ลบ ซี บี ก็จะกลายเป็น บี ซี อ่ะจะกลายเป็น บี ซี เลย ฟึบ โอเคเนอะอ่ะ พอเป็น บี ซี หัวลูกศรก็คือขึ้นไปอยู่ทางนี้ละเพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่าเท่ากับเจ้า เอ ดี ทันทีเพราะเออเป็นรูปเดียวกันนะครับ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ต่อมาเจ้า เอ อี ฟึบฟึบชี้ขึ้นมาอ่าทีนี้พี่ก็บอกว่า ประเด็นประเด็นมันอยู่ที่เจ้า ซี อี เนี่ยมันชี้ลงมาตรงนี้ไงเออดังนั้นพี่บอกว่าถ้าอยากให้มันชี้ขึ้นก็สลับเลยเป็น อี ซี ต่อมาเจ้าลบ เอ อี จริงๆมันก็คือเจ้า อี เอ อ่ะสลับอย่างนี้ได้เลยนะ เจ้า อี เอ คราวนี้มันก็จะ ชี้ลงมาตรงนี้หัวลูกศรจะชี้ลงมาซึ่งเป็นทิศทางเดียวกับเจ้า ซี อี พี่ก็บอกว่าเอองั้นก็เท่ากับเจ้า ซี อี นั่นแหละ ฟึบอย่างนี้เลยโอเคเนอะ ประมาณนี้ประมาณนี้เออก็ ดูทิศทางดีๆแล้วกันบางทีอาจจะสับสนเรื่องอ่าเจ้าหัวลูกศรได้อ่ะ ก็ข้อแรกก็ตอบ ตอบ ดี ซี อ่ะมาดูกันอีกรอบ เอ บี ดี ซี โอเคเนอะ อี ดี ชี้ขึ้นตรงนี้ บี อี ชี้ขึ้นโอเค ซี บี ชี้ลง ดี เอ ชี้ลง โอเค ต่อมา ซี บี ลบ ซี บี ลบ ซี บี ก็คือกลายเป็น บี ซี ก็คือกลายเป็น บี ซี ถูกปะเออ บี ซี ฟึบฟึบก็ เอ ดี เอ อี โอ้โทษโทษโทษ เอ อี ขึ้นมานี่ ก็ต้องเป็น อี ซี ต่อมาลบ เอ อี ก็คือ อี เอ ชี้ลงก็เป็น ซี อี โอเคเนอะประมาณนี้ นะครับโอเคข้อสามก็ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะโอเคต่อมาเรามาดูกันต่อที่ข้อสี่กัน เขาบอกว่า ถ้าระบุทิศทางโดยใช้ระบบตัวเลขสามตัวในแบบข้อสองเออจำกันได้เนอะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ถึงสามหกศูนย์อย่างนั้นนะเออ และให้ u เวกเตอร์ u แทนการเดินทางสามร้อยกิโลเมตรไปทางทิศศูนย์จุดเจ็ดห้าองศา แล้วจงบรรยายการเดินทางที่แทนที่ด้วยลบ u ลบเวกเตอร์ u โอเค อ่าก่อนอื่นเราก็ วาดเจ้าแกนขึ้นมาก่อน อ่ะจะให้ดูง่ายๆ อ่ะ ฟึบ ประมาณนี้วาดคร่าวๆก็ได้ ฟึบ โอเค ทีนี้พี่ก็บอกว่า เจ้าเวกเตอร์ u อ่ะไปทางทิศศูนย์จุดเจ็ดห้าองศาพี่ก็บอกว่าอ่ะศูนย์จุดเจ็ดห้าองศาก็คืออยู่ใน quadrant แรกเพราะว่าไล่มาจากศูนย์ลงมาเจ็ดสิบห้าองศาก็เท่านั้นเองไม่มีอะไร พี่ก็อ่ะ กะกะเอาไม่เป็นไรเอาเอาประมาณประมาณ เจ้าเนี่ยจากเจ้าแกนแกนทิศทางเหนือเนี่ยลงมาตรงนี้คือเจ็ดสิบห้าองศาโอเคป่ะเออตำแหน่งนี้ก็คือศูนย์จุดเจ็ดห้าองศานั่นเองเออไปทางทิศศูนย์จุดเจ็ดห้าองศานั่นเอง แล้วก็มีขนาดสามร้อยกิโลเมตร เออก็คือเจ้าเวกเตอร์ u แล้วถ้าถามว่าเออพี่แล้วเวกเตอร์ลบ u ของเขาล่ะที่เขาให้มาที่เขาถาม อ่ะถ้าเวกเตอร์ u ไปทางนู้นเวกเตอร์ลบ u ก็คือต้องกลับทิศแค่นั้นเอง อ่ะ พี่ก็กลับทิศ อย่างนี้ดื้อๆเลย โอเค กลับทิศเลยไม่มีอะไรแล้วทีเนี้ยเจ้าตรงเนี้ยเดิมทีมันเป็นสิบห้าองศาถูกไหมเออ มุมตรงข้ามก็คือสิบห้าองศานั่นเองโอเคเนอะทำกับ แกน x ฝั่งนี้อยู่เนอะก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบลบลงมาสิบห้าองศาอย่างนั้นนั่นแหละเออ พอพอพอจับจับภาพได้เนอะประมาณนั้นอ่ะ อ่ะแต่เอ้ยขอโทษตรงนี้มันสองร้อยเจ็ดสิบแล้วสองร้อยเจ็ดสิบลบลงมาสิบห้าองศาก็สองร้อยห้าสิบห้าองศาเนอะเออก็คือหรือว่าจะบอกว่าเอาเจ็ดสิบห้าเนี่ยบวกไปหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้ประมาณนั้นอืม ทีนี้ ทีนี้พี่ก็บอกว่าเจ้าเนี่ยคือ เวกเตอร์ลบ u และแต่ขนาดเนี่ยมันก็คือสามร้อยกิโลเมตรเหมือนเดิมถูกปะเออเพราะว่ามันก็เดินทางสามร้อยกิโลเมตรเท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้น ก็ สามารถสรุปได้ว่าไอ้เจ้าเวกเตอร์ลบ u เนี่ย แทนการ เดินทาง สามร้อยกิโลเมตรเช่นกัน แต่ เปลี่ยนทิศทางไปทางทิศ สองร้อยห้าสิบห้า องศา โอเคเนอะจากเจ็ดสิบห้าก็บวกมาหนึ่งร้อยแปดสิบหรือจะเอาสองร้อยเจ็ดสิบลบมาสิบห้าก็ได้แล้วแต่โอเคเนอะได้สองร้อยห้าสิบห้าเท่ากันเท่านั้นเองนะครับผมเห็นไหมก็ไม่มีอะไรก็อย่างที่บอกแหละเขาคงต้องการให้รู้ว่าอ่ะเจ้าเวกเตอร์ u คือเจ้านี่แล้วถ้าสมมติเป็นเวกเตอร์ลบ u ก็คือคุณก็อุ้ยคุณก็กลับทิศให้มัน แค่นั้นเองเนอะประมาณนั้น โอเคก็ข้อสี่ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผมเรียบร้อย
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เดี๋ยวนี้นอนอิ่มค่ะ เสาร์อาทิตย์นั่งดูความรู้อยู่ที่บ้าน โห สบายจัง